ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ นี่คุณพักอยู่แถวนี้เหมือนกันเหรอครับคุณ
น้ำหวานค่ะพอดีหวานพักอยู่ที่นี่ ขอบคุณนะคะที่เก็บของให้
ยินดีเลยครับคุณน้ำหวานผมโจ้นะครับยินดีที่รู้จักครับผม ถ้าเกิดเป็นอะไรไหมครับถ้าเกิดผมขอไลน์ไว้พอดีผมเพิ่งย้ายไปแถวเนี้ยครับเผื่อมีอะไรติดต่อกันไว้
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่พวกแก ทำโปรเจกต์ที่อาจารย์สั่งกันยังวะ
เชี่ยลืมเลยว่ะแม่ของแฟนกูพากูไปนู่นไปนี่ไปนั่น กูยังไม่ได้เริ่มทำหาอะไรเลยว่ะพวกมึงไม่รู้ว่ามีแฟนหรือมีลูกกันแน่วะติดกูจังเลย
กูไม่รู้จะสงสารหรือสมน้ำหน้ามึงดีมีผัวเหมือนมีลูก
แต่ฉันเสร็จแล้วนะยะอยากทำให้เสร็จเร็วๆอ่ะจะได้แบบโล่งไปเลยอ่ะ
เร็วเวอร์ค่ะแม่คนนี้
นี่ดูไว้
เออ เออ
คนดีๆทั้งสวยทั้งดีทั้งเก่ง
เออต้องยกให้มันเว้ย
หัดดูเพื่อนเป็นตัวอย่าง
เออมึงก็ว่าแต่กูเลยวะมึงก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนกันแหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครได้มันเป็นแฟนนะเว้ยแม่งโคตรโชคดีเลยว่ะ
เออจริงแต่หวานถ้าแกจะมีแฟนอะพาแม่พวกเราสกรีนก่อนนะเว้ย
เออ
แกดูเป็นคนหัวอ่อนอะเราอยากให้แกเจอคนดีๆ
ใช่
พูดมาขนาดนี้ก็เลือกมาให้เลยก็ได้นะ
เออแนะนำมาหน่อยเว้ย
ชอบแนวตีป่ะตีป่ะ
ไม่เอาแบบอยากได้ส
สูงตีสูง
เฮ้ยกล้าปูดิ
ูงๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแบบคนนี้แบบเฮ้ย
ไม่อันนี้วิศวะปีสี่แล้วแบบอนาคตดีเกียรตินิยม
เออ ชอบแบบไหนวะสเปค
กินอะไรไหม
เอาเสร็จแล้วไปหาอะไรกินต่อ
กินอะไรต่อ
เฮ้ยแก อันนี้โจ้แฟนเราโจ้นี่นัตตี้กับหมวยเพื่อนเราเอง
โจ้นะครับยินดีรู้จักทุกคนครับ
เอ้ยเดี๋ยวฝากโจ้ก่อนนะไปเข้าห้องน้ำก่อน
อันนี้หมวย นัตตี้โอเคครับผมโจ้นะครับผม รู้นะครับเนี่ยว่าเพื่อนน้ำหวานสวยทุกคนเลย
ปากหวานเหมือนกันนะเนี่ยมีหน้าล่ะน้ำหวานถึงได้ลืมเพื่อนๆอ่ะนะแก
ต้องลองชิมดูครับผมจะรู้ว่าหวานจริง
ทำไมพูดเหมือนคนเจ้าชู้เลยอะคะ พวกเราไม่ได้แพ้ทางคนปากหวานแบบนี้นะคะพวกเราสายแข็งอะค่ะ
เนาะ
ผม ก็อยากชมสาวๆสวยๆทุกคนนะครับเห็นว่า โดยเฉพาะหมวยกับนัตตี้นี่สวยเป็นพิเศษเลย
ดูไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่แล้ว ยังไงพวกเราก็เลือกกันเนาะแก
เฮ้ยเมาอะไรกันอยู่ไม่หิวข้าวเราหิวแย่แล้วเนี่ยไปหาอะไรกินกันเถอะ
ก็รออยู่ เออหิวเหมือนกันว่ะ
เมาอะไรกันเมื่อกี้ไหนเล่ามาให้ฟังก่อนสิ
น้ำหวานขอตัวก่อนนะหวานมีธุระด่วนด้วยต้องขอตัวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
เสร็จแล้วโทรหาเลยนะ
โทรหานะ
ไหน ต่อมีอะไร
ไหนวะ
มีอะไรหรือเปล่า
ยังไงวะ ไปคบกับแฟนคนนี้ได้ไงอะ
เออ
ก็เจอเขาหน้าบ้านนะดีแล้วทำของหล่นเขาก็เลยเก็บให้อ่ะแม่งแล้วจากนั้นนะก็คุยกันมาเรื่อยๆเลย
เออแต่ดูมึงรักเขามากเลยนะเว้ย
ไม่ให้รักได้ไงอ่ะก็คนนี้อะเขาดูแลกูดีมากเลยนะเว้ย
เฮ้ย มึงแน่ใจได้ไงวะ ที่เขาทำดีกับมึงเพราะเขารักมึงอะ
เอ้าทำไมมึงพูดแบบนั้นวะ
เฮ้ยกูว่ามันไม่ใช่อ่ะน้ำหวาน ดูจากลักษณะท่าทางของแฟนมึงแล้วเนาะเจ้าชู้ตัวพ่อเลยวะที่เขาทำดีกับมึงนะเว้ยกูว่าเขาแค่อยากได้มึงปะวะมึงอ่ะมันหัวอ่อน เออมึงไม่จำเป็นต้องฟังเขาทุกเรื่องก็ได้ปะ
เออ แล้วเมื่อกี้ก็แบบ ดูสายตาดูเจ้าชู้ด้วยนะเว้ย พูดเจ้าชู้กับพวกกูด้วยนะเว้ย
มึงอย่ามาใส่ร้ายแฟนกูได้ไหมแล้วกูก็โตแล้วไม่ได้หัวอ่อนอย่างที่พวกมึงพูดกันด้วยนะเว้ยกูจะมีแฟนไม่ได้เหรอแล้วทำไมต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวขนาดนี้ด้วยวะ
เฮ้ยมึงที่กูพูดอะก็เพราะว่ากูหวังดีกับมึงปะวะ แต่ถ้ากูหวังดีกับมึงแล้วเหมือนเขาไปวุ่นวายแบบเนี้ยกูไม่มีอะไรจะพูดเลยนะเว้ย
เฮ้ยใจเย็นๆนะพวกมึงไงก็เพื่อนกันนะเว้ยมีอะไรก็ค่อยคุยกันดีวะ
ไม่อะมึง กูกลับแล้ว ไม่อยากเป็นหมา
เฮ้ยมึงเดี๋ยวกูไปดูมันก่อนนะเว้ย ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะเว้ยน้ำหวานพวกกูเป็นห่วงนะ
โจ้หวานโทรไปทำไมไม่รับ
น้ำหวาน น้ำหวานมาได้ไงเนี่ย น้ำหวาน
โจ้นี่ใครอ่ะ
ไม่ใช่ที่น้ำหวานคิดนะน้ำหวานน้ำหวานฟังโจ้ก่อนนะน้ำหวานเพื่อนอันนี้เพื่อนน้ำหวานฟังก่อนนะน้ำหวานไม่ใช่ที่น้ำหวานคิดนะน้ำหวาน
หวานไม่ดีตรงไหนอะโจ้
น้ำหวานไม่ผิดน้ำหวานไม่ผิดเลยเราผิดเองเราผิดเองน้ำหวาน
ปล่อย
น้ำหวานฟังเราก่อนน้ำหวาน
ที่ผ่านมาโจ้ไม่ได้รักหวานเลยใช่ไหม
น้ำหวานฟังเรา รักสิโจ้รักหวานอยู่แล้วนี่ แค่เพื่อนเฉยๆน้ำหวาน
ปล่อย ฮัลโหลมึงมาหากูหน่อยดิกูไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไร คนที่เหี้ยทิ้งแม่งไปเหอะ
เออร้องให้มันจบๆไปเลยเว้ยมึงวันนี้แหละ
อืม
ดีแล้วจะได้เห็นท่าแท้คนอย่างมันมึงไม่ต้องร้อง
มึงกูขอโทษพวกมึงนะเว้ยที่กูไม่ฟังมึงเลยอะ
ใช่ อืม
ตอนนี้มึงเตือนกูกูยังด่ามึงอีกด้วยอะ
เฮ้ยมึงไม่เป็นไรหรอก คนเรามันพลาดกันได้เว้ย เก็บไว้เป็นบทเรียน
เออ แม่งผู้ชายดีๆยังมีอีกเยอะเชื่อกูมึงไม่ต้องร้อง
กูขอบคุณพวกมึงมากเลยนะเว้ย
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ยังไงเราก็เพื่อนกันนี่หว่า
เออเพื่อนกันนะเว้ย
อยู่ข้างๆมึงเสมอแหละ
เพื่อนกันนะเว้ย ไม่ต้องร้อง